อย่าใจร้ายเลย
ถ้าเป็นเกมขอเป็นเกมวิ่งแข่งคูณนะครับ
หนูชาร์จแบตมาเต็มร้อยเลยครูเพื่อเกม
อ่าอ่าเดี๋ยว
ขอเป็นเกมวิ่งแข่งครับ
เดี๋ยวให้ทำงานให้เสร็จก่อนแล้วกันยังไงก็ให้เล่นอยู่แล้ว อ่าโอเคสวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดี
บ
สวัสดีครับ
ค่ะ <laughs> ขอเสียงน้องบอมอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าโอเค
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราจะพบกับกิจกรรมใหม่นะคะนั่นก็คือการอ่านตารางเวลานั่นเองนะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ชั่วโมงคณิตศาสตร์เหมือนเดิมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นั่นเองอ่าโอเคนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะถามก่อนว่าอ่ะวันนี้ทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้าง วันนี้วันจันทร์นะคะ เป็นยังไงกันบ้างอากาศวันนี้
สบายดี ค่ะ สบายดีค่ะ
อ่าสบายดีนะคะ บางคนก็บอกสบายดี
ร้อน
เป็นไงความรู้สึกหลังจากที่เราเรียนออนไลน์มาแล้วนะคะ ทุกคนมีความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง อ่ะ
สนุกมาก
happy ไหม
ค่ะ
อ่า happy ไหม หรือว่า worry หรือว่า sad หรือว่าเป็นยังไงบ้าง tired
แซก
angry เป็นไง sad โอ้โห <laughs> วิชานี้เหรอ
เบื่อ ไม่ครับ
Happy ค่ะ
อ๋อบางคนก็ส่วนใหญ่เป็นยังไงคะ happy ใช่ไหมอยู่บ้านอ่ะ
Happy happy
อยู่บ้านตามอัธยาศัยเลยใช่ไหมคะ
Happy เพราะการเล่นเกมครับ happy เพราะการเล่นเกม
อ๋อ happy เพราะการเล่นเกมอ๋อเดี๋ยวจะไม่ให้เล่นแล้ว
ใช่ So happy ไม่ใช่ค่ะครูปล่อยไว้
อ่าบอกไม่ให้เล่นแล้วก็คือ sad เลยใช่ไหมทุกคนอ่าโอเคนะคะก็เป็น feeling ทั่วๆไปนะคะ อ่ะทีนี้ในเรื่องของการอ่านตารางเวลาค่ะทุกคน การอ่านตารางเวลานะคะ อาจจะเป็นตัวอย่างให้ เดี๋ยวนักเรียนทุกคนนะคะ ดูตารางต่อไปนี้ก่อนเลย อันดับแรกนะคะ จะเป็นในส่วนของ ลำดับ อ่ะนักเรียนดูลำดับก่อนนะคะ มีช่องตารางก็จะมีลำดับ มีเลขขบวนรถ ประเภทรถนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสถานีเชียงใหม่ สถานีกรุงเทพ เวลาออก เวลาถึง แล้วก็กำหนดเวลาเดินรถ เป็นขบวนรถต่างๆ ขบวน มีขบวนอะไรบ้างนะคะ ราคานะคะ ส่วนราคานี้เขาให้กดเข้าไปตรวจสอบอีกทีหนึ่งอ่ะ นักเรียนเวลาอ่านลำดับที่หนึ่งค่ะ เราจะอ่านเป็นเลขรถขบวนนั่นก็คือรถเร็วนะคะ รถเร็วขบวนที่หนึ่งศูนย์สอง ออกจากเชียงใหม่เวลา ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที และถึงกรุงเทพเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที รถเร็วขบวนที่หนึ่งร้อยสองนะคะ หรือหนึ่งศูนย์สองนั่นแหละ ขบวนที่หนึ่งศูนย์สอง อ่ะ ต่อไปลำดับที่สองค่ะ อ่านเร็ว ลำดับที่สองอ่านให้ฟังหน่อย ยังไงดี รถอะไร รถอะไร ดูประเภทรถก่อนเลย รถอะไรคะ ประเภทอะไรเนี่ย
รถด่วนพิเศษ
รถด่วนพิเศษขบวนที่เท่าไหร่
ด่วน
ขบวนที่เท่าไหร่
สิบสอง สิบสองสิบสอง
ขบวนที่สิบสองนะคะ อ่ะ ออกจากเชียงใหม่เป็นเวลาเท่าไหร่
แปดนาฬิกา
แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีห้านาที
และถึงกรุงเทพ ถึงกรุงเทพในเวลา
ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาที ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาที
ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีไปดูว่าลำดับที่สองเราอ่านถูกหรือไม่
ห้านาที
อ่า ถูกต้องนะคะ รถด่วนขบวนพิเศษ อ่า รถด่วนพิเศษขบวนที่สิบสองออกจากเชียงใหม่เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ถึงกรุงเทพเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีนั่นเอง ต่อไปค่ะ ลำดับที่สามค่ะ รถอะไร
ด่วนพิเศษครับ
ด่วนพิเศษเหมือนกันค่ะ ขบวนที่เท่าไหร่
สิบสี่ครับ
สิบสี่
สิบสี่นะคะ ปกป้องตอบคนเดียวเลย ออกจากเชียงใหม่เป็นเวลาเท่าไหร่
สิบหกนาฬิกาครับ
สิบหกนาฬิกา
หกนาฬิกา
อันนี้เวลาบ่ายใช่ไหมคะ ออกจากบ่ายเนาะ อ่ะ ถึงกรุงเทพเวลาเท่าไหร่
หกนาฬิกาสามสิบครับ
หกนาฬิกาครับสามสิบนาที
หกนาฬิกาสามสิบนาที ไปดูลำดับที่สามถูกหรือไม่ อ่ะ ถูกต้องนะคะ ต่อไปขบวนที่สี่บ้าง
ด่วนค่ะ
ขบวนที่สี่เป็นอะไรเหมือนเดิม ด่วนพิเศษขบวนที่เท่าไหร่
ด่วนพิเศษครับ ด่วน
ขบวนที่
สองครับ
สอง
สอง อ่ะ
สอง
ออกจากกรุงเทพเวลา สิบเจ็ด
สิบห้านาฬิกา
สิบเจ็ดนาฬิกา
นาฬิกา
สิบเจ็ดนาฬิกาครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาห้าโมง
อ่ะ ถึงกรุงเทพเวลา เอ้ย ถึงเชียง เอ้ย ถึงกรุงเทพถูกแล้ว ออกจากเชียงใหม่ถึงกรุงเทพพูดผิด ออกจากเชียงใหม่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ถึงกรุงเทพเวลา
หกนาฬิกาห้าสิบ
หกนาฬิกาห้าสิบนาทีครับ
หกนาฬิกาห้าสิบนาที ไปดูลำดับที่สี่ถูกหรือไม่ ถูกต้องค่ะ
ถั่วครับ
ต่อไปลำดับที่ห้า รถอะไร
ด่วน ด่วนครับ
ด่วน
รถด่วนอ่า
ด่วนค่ะ
ไม่ใช่รถด่วนที่อยู่ไอ้นี่นะทุกคนที่เป็นตัวหนอนนะคะ
ด่วน
<laughs> อันนี้หมายถึงขบวนรถนะ อ่า ขบวนรถด่วนนะคะ ขบวนที่เท่าไหร่
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองค่ะ
ห้าสิบสองค่ะ ออกจากเชียงใหม่เวลา
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
อ่า สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
นาฬิกาสามสิบ
และถึงกรุงเทพเวลา
แปด
แปดนาฬิกา
แปดนาฬิกาสามสิบ
แปดนาฬิกา
สามสิบนาที
นาที
สามสิบนาที ไปดูขบวนที่ห้า ลำดับที่ห้าถูกหรือไม่
ถั่วครับ
ถูกต้องค่ะ โอเค ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวอะไรกับการอ่านตารางเวลา เพราะว่าการอ่านตารางเวลาจะทำให้นักเรียนทราบการเดินทางนะคะ ว่าเราจะต้องถึงจุดหมายเวลาเท่าไหร่นั่นเอง ต่อไปค่ะ ถ้านักเรียนต้องการเดินทางโดยรถไฟจากเชียงใหม่ ให้ถึงกรุงเทพ โดยให้ถึงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ เราจะต้องขึ้นขบวนใดเวลาใดอ่ะ เวลาใด อยากให้ถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที เห็น
ขบวนที่ห้าครับขบวนที่ห้าค่ะ
ขบวนที่เท่าไหร่ ขบวนที่
ห้าสิบสอง
นักเรียนเห็นจากคุณครูขีดเส้นใต้อยู่แล้วมา
ห้าสิบสอง ขบวนที่ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง
เป็นขบวนที่ ห้าสิบสอง นะคะ เป็นรถด่วนค่ะ ซึ่งนักเรียนจะต้องขึ้นโดยเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เราจะถึงกรุงเทพโดยประมาณนั้นก็คือ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเอง นี่คือการอ่านตารางเวลาและข้อดีของการอ่านตารางเวลานะคะทุกคน ว่าเราจะได้กำหนดเวลาเดินทางหรือว่าเวลาไปไหนมาไหนได้ถูกต้องนะคะ อ่ะโอเค ต่อไปทีนี้เดี๋ยวจะให้นักเรียนอ่านตารางเวลาในหนังสือของนักเรียน โดยให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า สองร้อยสิบหก ค่ะ เปิดไปที่หน้า สองร้อยสิบหก นะคะ ตารางเวลานี้เป็นตารางเวลาเกี่ยวกับอะไรคะ รถไฟฟ้า บี ที เอส ค่ะทุกคน รถไฟฟ้า บี ที เอส ซึ่งกำหนดเวลาให้บริการของรถไฟฟ้าก็คือก่อนเวลา หก นาฬิกานะคะ ก็คือก่อนนะ ทีนี้นักเรียนดูสถานีต่างๆนะคะ อันนี้คือตัวย่อสถานีต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู หนึ่ง นั่นก็คือสนามกีฬาแห่งชาติ ซี เอ็น หรือว่าเซนก็คือสยาม สถานีสยาม เอส หนึ่ง ก็คือราชดำริ เอส สอง ก็คือศาลาแดง เอส สาม ช่องนนทรี เอส ห้า สุรศักดิ์ เอส หก สะพานตากสิน เอส เจ็ด ก็คือกรุงธนบุรี เอส แปด ก็คือวงเวียนใหญ่ เอส เก้า ก็คือโพนิมิตร เอส สิบ คือตลาดภู เอส สิบเอ็ด คือวุฒากาศ แล้วก็ เอส สิบสอง ก็คือบางหว้านั่นเอง อันนี้ บี ที เอส นะคะ อ่ะ ทุกคนเคยขึ้นแล้วใช่ไหมคะ รถไฟฟ้า บี ที เอส อ่ะ
ผมไม่ครับ
ไปสถานีใดบ้าง
ผมเคยครับ
ไปสถานีไหนกันบ้างนะคะ สำหรับคนที่ขึ้น
ผมไปตั้งเดอะมอลล์ไปถึงซีคอนครับ
อ่า เดอะมอลล์ซีคอนใช่ไหมคะ อ่า เป็น บี ที เอส เนาะ เดอะมอลล์ซีคอน โอเค อ่า ต่อไปทีนี้ นักเรียนดูตารางเวลา ขบวนแรกออกเวลาตีห้าหรือห้านาฬิกาสามสิบนาที แล้วก็ขบวนสุดท้ายเราจะจบอยู่ที่เที่ยงคืนหรือศูนย์นาฬิกา ห้าสิบ นาทีเกือบเกือบจะตีหนึ่งนะคะ อีกสิบนาทีก็คือตีหนึ่งแล้ว อันนี้ก่อนเวลานะคะ แล้วก็ขบวนสุดท้ายเป็นขบวนที่ออกจากบางหว้านั่นเองนะคะ แล้วก็ขบวนเริ่มแรกก็คือจะเป็นขบวนของสนามกีฬาแห่งชาตินั่นเองนะคะ อ่า โดยสถานีต่างๆก็คือขบวนแรกต่างๆ ถ้าเกิดว่าเราออกจากสยามก็คือจะเป็นตีห้า เอ่อ สามสิบเอ็ด หรือ ห้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที สมมุติว่าเราจะไปขึ้นที่สะพานตากสินเป็นขบวนแรกนะคะ เราก็จะไปต้องไปขึ้นเป็นเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีนั่นเองนะคะ และสิ้นสุดก็คือ ศูนย์นาฬิกาสี่สิบนาทีนั่นเอง หรือขบวนสุดท้าย แล้วแต่ว่าเราจะไปอยู่ที่สถานีใดเป็นเริ่มต้น แล้วก็สถานีใดเป็นสุดท้ายนะคะ อ่ะ พร้อมยังตอบคำถามทีนี้เมื่อเราดูตารางเสร็จแล้วเราจะไปตอบคำถามในข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ อ่ะ ข้อแรกนะคะ คุณครูอาจจะเฉลยแล้วก็คือรถขบวนแรกเมื่อเราดูจากในหนังสือนะคะ ในหนังสือของทุกคนจะอยู่ในหน้าที่ สองร้อยสิบหก ขบวนแรกนักเรียนต้องไปดูช่องสนามกีฬาค่ะ ช่องสนามกีฬาแห่งชาตินะคะ ก็คือออกเวลาเป็น ห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ข้อนี้สามารถตอบจากตารางเวลาได้เลย ต่อไปข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองบอกว่าขึ้นรถขบวนแรกจากสนามกีฬาแห่งชาติ ถึงสถานีตลาดพลูเวลาใดใช้เวลานานเท่าไหร่นะคะ สถานีตลาดพลู อ่ะ นักเรียนทุกคนดูสนามกีฬาแห่งชาติก่อน ว่าเราขึ้นนะคะ ถ้าเราขึ้นเป็นขบวนแรก อ่ะ เราจะขึ้นเวลาใดนะคะ สนามกีฬาแห่งชาติ ขึ้นรถขบวนแรกจากสถานีสนามกีฬาแห่งชาตินะคะ ถึงสถานีตลาดพลูเวลาใด อ่ะ ถึงสถานีตลาดพลูนะคะ จะถึงในเวลาก็คือ ห้านาฬิกาห้าสิบนาที ทีนี้ อ่า สถานีแรก ห้านาฬิกาสามสิบนาที เอาไปลบออก ห้านาฬิกาห้าสิบนาที นั่นก็คือเราจะใช้เวลาทั้งหมดก็คือ ยี่สิบ นาทีนั่นเอง คำถามต่อไปค่ะ เหมือนใคร <laughs> อ่า อ่า ข้อสามนะคะ ขึ้นรถขบวนแรกจากสถานีราชดำริเวลาใดนะคะทุกคน ขบวนแรกจากสถานีราชดำรินะคะ เราก็ไปดูในช่องของ เอส หนึ่ง ก็คือราชดำรินั่นคือเวลา ห้านาฬิกาสามสิบสี่นาทีค่ะ ต่อมาเขาบอกว่าถึงสถานีวงเวียนใหญ่นะคะ เป็นเวลาใด นักเรียนก็ไปดูช่องของวงเวียนใหญ่ค่ะ ทีนี้ต้องให้ดูตรงไอ้นี่ไหมอ่ะต้องให้ดูหน้านี้ก่อน ต้องให้ดูหน้านี้ก่อนนะคะ คำถามข้อที่เท่าไหร่นะ ข้อที่สามแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนดูนะคะ
ใช่ค่ะ
ราชดำริอ่า ราชดำริก็คือช่องนี้ ห้านาฬิกาสามสิบสี่นาที จากนั้นนักเรียนดูว่าไปถึงวงเวียนใหญ่อะค่ะ ก็คือในช่วงเวลาคือ ห้านาฬิกาเท่าไหร่ สี่สิบห้านาทีนะคะ เอ้ย สี่สิบเจ็ด วงเวียนใหญ่สี่สิบเจ็ด
น้องเป็นคนดี
วงเวียนใหญ่นะคะ สี่สิบเจ็ด นาที นักเรียนก็นำ ห้านาฬิกาสี่สิบเจ็ด นาที ลบออกจาก ห้านาฬิกาสามสิบสี่ นาที เราจะได้เหลือเป็นเวลาเท่ากับ เจ็ดลบสี่เหลือสาม อ่า แล้วก็ สี่ลบสามเหลือหนึ่ง เราใช้เวลาในการเดินทางระหว่างราชดำริถึงวงเวียนใหญ่นะคะ นั่นก็คือ สิบสามนาทีเพราะฉะนั้นนักเรียนตอบ
สิบสาม
สิบสาม นาทีลงไปได้เลย อ่า นี่คือข้อที่สามนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ ทันไหมทุกคนทันไหมคะ
ทันค่ะ
โอเค ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่บอกว่ารถขบวนสุดท้ายออกจากสถานีสนามกีฬาแห่งชาติ เวลาใด เราก็ไปดูค่ะ ดูตารางเหมือนเดิมนะคะ คุณครูจะย้อนไปย้อนมา ขบวนสุดท้ายออกจากสนามกีฬาแห่งชาติ ขบวนสุดท้ายค่ะ เวลาใดนักเรียนตอบลงไปได้เลย ศูนย์นาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะคะ
สี่นาที
อ่า ศูนย์นาฬิกายี่สิบสี่นาที เพราะฉะนั้นข้อนี้จะเป็นคำตอบในข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่เราจะตอบได้เป็น อ่า ศูนย์นาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะคะ จากนั้นไปข้อที่ห้า ข้อที่ห้าบอกว่า ขึ้นรถขบวนสุดท้ายจากสถานีสยาม เวลาใดค่ะ เราก็ไปดูสยามค่ะ ขบวนสุดท้าย อ่ะ ขบวนสุดท้ายของสยาม สยามนี่ ขบวนสุดท้าย ออกเวลาใดคะทุกคน
ศูนย์นาฬิกายี่สิบแปด
ศูนย์นาฬิกา
ศูนย์นาฬิกายี่สิบ
นาที
แปดนาที
แปดนาทีนักเรียนตอบลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นเราไปดูค่ะ ว่าถึงสถานีกรุงธนบุรี อ่ะ กรุงธนบุรีคือตรงนี้ ถึงเวลาเท่าไหร่คะ ถึงเวลาเท่าไหร่ ดูช่องนี้ค่ะ จากสยามถึงกรุงธนบุรี
ศูนย์นาฬิกาสิบนาทีครับ
อ่ะ เดินทางมาแล้ว ขบวนสุดท้าย
ศูนย์นาฬิกาสี่สิบ
ศูนย์นาฬิกาสี่สิบสองนาทีค่ะ จากนั้นนักเรียนเอา สี่สิบสอง นาทีไปลบออกจาก ยี่สิบแปด นาทีค่ะ สี่สิบสอง ลบ อ่า สี่สิบสอง ลบด้วย ยี่สิบแปด อันนี้เราสามารถยืมกันได้ปกติ อันนี้ก็จะเหลือ สาม อันนี้กลายเป็น สิบสอง ค่ะ สิบสอง ลบ แปด เหลือเท่าไหร่
สี่ครับ
สี่ อ่า โอเค จากนั้น สาม ลบ สอง เหลือ หนึ่ง
หนึ่งครับ
ได้คำตอบยังข้อนี้ กี่นาที ใช้เวลา
สิบสี่นาทีครับ
สิบสี่นาทีนั่นเองก็คือเป็นคำตอบ
สิบสี่นาที สิบสี่นาที
อ่า เพราะฉะนั้นข้อห้านะคะ เราก็สามารถสรุปได้เลยว่าขบวนสุดท้ายก็คือเที่ยงคืนหรือ ศูนย์นาฬิกายี่สิบแปดนาทีถึงกรุงธนบุรี เอ่อ ศูนย์นาฬิกาสี่สิบสองนาทีแล้วก็ใช้เวลาไป สิบสี่ นาทีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะค้างข้อสองกับข้อสามไว้ในวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นในสมุดก่อนให้ทุกคนเตรียมสมุดขึ้นมาตอบคำถาม ห้า ข้อด้วยกันนะคะ เป็นดังนี้ค่ะ
ครูพิมคะขอดูข้อสาม
ขอดูข้อสามกับข้อสี่ครับ
ข้อสามข้อหนึ่งข้อสองหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะ ข้อหนึ่ง ข้อสอง
แล้วก็ข้อสามกับข้อสี่ครับ
อ่ะ สรุปดูบททุกข้อเลย ข้อหนึ่งนะคะ จะเป็น ห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ส่วนข้อสองนะคะ ก็จะเป็นขบวนแรก ห้านาฬิกาห้าสิบนาที แล้วก็ใช้เวลาคือ ยี่สิบ นาทีค่ะ ตอบให้ตรงบรรทัดนะ ข้อสามนะคะ ห้านาฬิกาสามสิบสี่นาทีค่ะ ขบวนแรกจากสถานีราชดำริ แล้วก็ถึงวงเวียนใหญ่ ห้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที โดยใช้เวลา สิบสาม นาทีเกิดจาก ห้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีลบด้วย ห้านาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะคะ ต่อไป ขบวนสุดท้ายจากสนามกีฬาแห่งชาติเมื่อใดดูจากตารางก็คือ ศูนย์นาฬิกายี่สิบสี่นาทีค่ะ และก็ต่อไปค่ะ ขึ้นรถขบวนสุดท้ายจากสถานีสยามเวลาเที่ยง เอ่อ เที่ยงคืนก็คือ ศูนย์นาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะคะ แล้วก็ถึงสถานีกรุงธนในเวลา ศูนย์นาฬิกาสี่สิบสองนาที ซึ่งใช้เวลา สิบสี่ นาทีโดยเกิดจาก สี่สิบสอง ลบออก ยี่สิบแปด ค่ะ ข้อห้ากำลังขึ้นสไลด์อยู่เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ ต่อไปทีนี้ อ่านตารางเดินรถไฟแล้วตอบคำถามต่อไปนี้ในสมุด ตารางไม่ต้องลอก เดี๋ยวตารางเราจะมาดูร่วมกัน แต่ว่านะตอนนี้ให้ทุกคนเขียนคำถามลงไปในสมุดเป็นจำนวน ห้า ข้อดังนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาอ่านตารางพร้อมๆกันอ่ะ ข้อแรก ข้อแรกนะคะ ให้เวลาข้อละ สอง นาทีพอ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะที่คุณครูทำให้ก็คือมีวันที่เรียบร้อย แบบฝึกหัดในสมุดขีดเส้นใต้ อ่านตารางข้อมูลและและตอบคำถามต่อไปนี้นะคะอ่ะข้อหนึ่งรถไฟขบวนใดออกจากสถานีพิจิตร เดี๋ยวเราค่อยมาทำร่วมกันนะคะ เดี๋ยวเฉลยท้ายชั่วโมง นะเวลานี้โจทย์โจทย์ลงไปก่อน เดี๋ยวจะให้ดูตารางแล้วก็ตอบคำถาม ข้อที่สองนะคะ อ่ะโจทย์ให้ดูตรงนี้นะ ตรงด้านบนเราเขียนแล้วนะคะ เราไม่ต้องเขียนซ้ำ เราไปข้อที่สองเลย ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่สามอ่ะข้อต่อไปข้อที่สี่ค่ะ
ย้อนข้อสามให้หน่อยครับ
เดี๋ยวจะย้อนมาอีกทีนึงนะคะเดี๋ยวจะย้อนมาอีกทีนึง
แคปหน้าจอ
อ่ะต่อไปข้อที่ห้าก่อนนะ
งั้นจะบอกว่าเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
สวยไปหมด สวยไปหมด อ่ะดูตารางก่อนนะคะ ตอบคำถามตารางนะคะ
พอจะมา
ตารางแรก อ่ะเป็นตารางรถขบวนรถเหมือนเดิมค่ะ มีด่วนพิเศษหมายเลขเก้า ด่วนพิเศษหมายเลขสิบเอ็ด แล้วก็ด่วนพิเศษหมายเลขห้าสิบเอ็ดนะคะ ให้ทุกคนดูตารางต่อไปนี้แล้วตอบคำถามค่ะ มีสถานีกรุงเทพ ลพบุรี พิจิตร ศิลาอาสน์ นครลำปาง ขุนตาล แล้วก็เชียงใหม่นะคะ ดูดีๆนะ ข้อแรกโจทย์ถามว่าอะไร อ่าทบทวนโจทย์ถามว่าอะไร กลับไปดูโจทย์ข้อที่หนึ่งบอกว่า รถไฟขบวนใดออกจากสถานีพิจิตรในเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที เรากลับไปดูที่พิจิตรค่ะ สิบสองนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที ขบวนใดคะ ขบวนใดทุกคน รถด่วนพิเศษอ่า
ด่วนพิเศษเก้า
รถด่วนพิเศษหมายเลขเก้า อ่ะ เขียนลงไป รถด่วนพิเศษ รถด่วนพิเศษด้วยนะ หมายเลขเก้านั่นเอง นี่คือข้อที่หนึ่ง ใครไม่ทันโจทย์ดูตามนี้ได้เลยนะคะ โจทย์ขึ้นแล้ว
เสร็จแล้วครับ
อ่า คำถามที่สองถามว่า ถามว่า ถามว่าอะไร ใครจดโจทย์ทันเร็ว
ถ้าต้องการลงที่สถานีขุนตาลต้อง
ถ้าต้องการลงสีสถานี
ลงที่
นั่ง
ขุนตาล
สถานี
รถไฟฟ้าขบวนใด
ต้องนั่งรถไฟขบวนใด
ขุนตาลต้องนั่งรถไฟขบวนใด
เอาล่ะ ไปดูขุนตาลค่ะ ขุนตาล ต้องนั่งรถอะไรคะ อ่ะ ดูโจทย์ข้อสองใหม่
รถพิเศษห้า
ถ้า
รถด่วนพิเศษห้า
สิบเจ็ด
ต้องการลงที่สถานีขุนตาล
สิบเอ็ด
ต้องนั่งรถไฟขบวนใด ขบวนใด รถด่วนพิเศษ
ส่วนพิเศษห้าสิบเอ็ด
หมายเลข ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ด
อ่า ตอบลงไปได้เลย
เสร็จแล้วครับ
ที่เวลาคำตอบนี่เสร็จเร็วกันทุกคนนะ
คุณครูครับพิเศษนี่พิเศษยังไงเหรอครับ
เสร็จแล้วค่ะ
พิเศษใส่ไข่ใช่ไหมครับ
น่าจะใช่นะคะ <laughs> ถ้าธรรมดาเราจะไม่ใส่ไข่อ่าพิเศษเราจะใส่ไข่ใช่ไหม
พิเศษใส่ไข่ห้าสิบเอ็ดฟองค่ะครูใช่ ไหม
<laughs> อ่า ต่อไปข้อสาม
แป๊บนึงนะครับผมเขียนโจทย์อยู่เรื่อย
ข้อสามคุณครูไปที่ตารางก่อนนะ อ่า ข้อสามไปที่ตารางค่ะ คำถามมีอยู่ว่า
รถไฟขบวนใดบ้างที่ไม่ลงจอดสถานีขุนตาล
อ่า เก่งมาก รถไฟขบวนใดไม่ลงที่ขุนตาล
รถ รถด่วนพิเศษสิบเอ็ดครับรถด่วนพิเศษเก้ากับรถด่วน
สิบเอ็ดกับใคร สิบเอ็ดกับอะไรคะ สิบเอ็ดกับเก้าตอบลงไปได้เลย
พิเศษกับ สิบเอ็ดเก้า
อ่า สิบเอ็ดกับเก้า รถด่วนพิเศษด้วยนะ หมายเลขสิบเอ็ด และก็หมายเลขเก้า อ่ะ เขียนแค่นี้พอแล้วกัน ทุกคน เพราะว่ามันเป็นรถด่วนเหมือนกัน อ่ะเรียบร้อยข้อสาม
เสร็จแล้วครับ
กลับไปที่ตารางเหมือนเดิม ข้อสี่บอกว่าไง
รถไฟจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ขบวนใดวิ่งเร็วที่สุด
อ่า เก่งมากค่ะแปม รถไฟกรุงเทพเชียงใหม่ รถไหนใช่ไหมคะ ถึงไวที่สุดใช่ไหมคะ อ่า รถไฟจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ขบวนใดวิ่งเร็วที่สุด เอาแล้วต้องไปดูตารางแล้วขบวนไหนที่วิ่งเร็วที่สุด เราต้องดูเวลาที่ออกใช่ไหมคะ อ่า ดูเวลาที่ออก
รถด่วนพิเศษพิเศษ
ขบวนใดถึงเร็วที่สุด
ครับรถด่วนพิเศษสิบเอ็ด
รถด่วนพิเศษสิบเอ็ดค่ะ
รถด่วนพิเศษเท่าไหร่เอ่ย
สิบเอ็ดครับ
อ่ารถด่วนพิเศษสิบเอ็ด
ไฟไข่สิบเอ็ด
เดี๋ยวเราดูก่อนนะคะ จากกรุงเทพนะคะ ก็คือ สิบเก้านาฬิกาใช่ไหม เวลาออก อ่า เวลาออกก็คือ สิบเก้านาฬิกา ถึงเชียงใหม่ก็คือ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีเลยนะ ทุกคนต้องคำนวณแล้วข้อนี้ ทุกคนต้องคำนวณขบวนแต่ละขบวนค่ะว่าใช้เวลานานเท่าไหร่ อย่างเช่นข้อแรกใช่ไหม แปดนาฬิกาสามสิบนาที ต้องลบออกด้วย ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
เหลือสิบสอง
รถด่วนพิเศษรถด่วนพิเศษ
อ่าเหลือสิบสอง ชั่วโมงใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปค่ะ สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ สิบเก้าจุดสองศูนย์ ลบด้วย เจ็ดนาฬิกา
สิบสองครับ
สี่สิบนาที ฮะ
สิบสองสิบสอง
สิบสองเหมือนกันเหรอ
รถด่วนพิเศษ
ใจเย็นใจเย็น
ยี่สิบนาที
อันนี้ต้องเหลือ สิบแปด อันนี้ หกสิบ กับ ยี่สิบ กลายเป็น แปดสิบ อ่ะ เหลือ สี่สิบ สิบแปด ลบเจ็ด เหลือเท่าไหร่
สิบเอ็ด
อ่ะ สิบเอ็ด โอ้ สิบเอ็ด ชั่วโมงนะคะ ไวกว่านะ อ่ะ ต่อไปขบวนสุดท้าย ยี่สิบสองนาฬิกา ยี่สิบสองศูนย์ศูนย์ ลบด้วย สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที เอ๊ะ ขบวนนี้หรือเปล่านะ อ่ะ อันนี้ก็จะยืมไปเป็น หกสิบ นาที ก็จะเหลือ ยี่สิบเอ็ด นาที หกสิบ ลบสิบห้า ใช่ไหมคะ อันนี้เหลือ ห้า อันนี้เหลือ สิบ เหลือ ห้า คุณครูคำนวณเองเนี่ย <laughs> ไม่ได้ขึ้นจอให้หนูดูนะ อ่ะ ต่อไป ห้า ลบสี่ เหลือ หนึ่ง แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด อ่ะ ยี่สิบเอ็ด ลบสิบสอง ค่ะ สิบเอ็ด ลบสอง เป็น เก้า
เก้าครับ
อ่ะ แสดงว่า เก้า ชั่วโมง สิบห้า นาที ขบวนแรก สิบสอง ชั่วโมง ขบวนที่สอง คือ สิบเอ็ด สี่ศูนย์ แล้วก็ขบวนที่สาม คือ เก้า ชั่วโมง สิบห้า นาที เพราะฉะนั้นขบวนที่เร็วที่สุดก็คือรถด่วนพิเศษ ห้าสิบเอ็ดค่ะ
ห้าสิบเอ็ด
อ่า รถด่วนพิเศษ ห้าสิบเอ็ด
เสร็จแล้วครับ
เฮ้ย <laughs> คุณใช้มินิโปรแกรมหรือเปล่าเนี่ยฮะ ทำไมเขียนไวจัง
เดี๋ยวรถด่วนพิเศษสอง
อ่าโอเค ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายดูคำถามก่อนนะ ถ้าต้องการให้ถึงสถานี
เขียนไม่เสร็จครับ
ศิลาอาสน์ ฮะ ถ้าถึงสถานีศิลาอาสน์ในช่วงบ่าย ต้องนั่งรถขบวนใด ศิลาอาสน์ในช่วงบ่ายลูก นักเรียนดูค่ะ บ่ายเป็นเท่าไหร่ อันนี้ สิบสี่นาฬิกาอยู่ในช่วงบ่ายไหม หนึ่งนาฬิกาอยู่ในช่วงบ่ายไหม แล้วก็ หกนาฬิกาอยู่ในช่วงบ่ายไหม คำตอบคือรถด่วนพิเศษอะไร เก้าสิบ สิบเอ็ดหรือ
เก้า
ห้าสิบเอ็ด
เก้าครับสิบเอ็ด
เก้า นะคะ เพราะว่าช่วงสิบสี่นาฬิกาอยู่ในช่วงบ่าย
เก้า เก้าครับ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องอ่านั่งรถขบวนด่วนพิเศษหมายเลขเก้า เพื่อไปถึงศิลาอาสน์ในช่วงบ่ายนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ รถด่วน
เสร็จแล้วครับ
พิเศษ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะหมายเลขเก้านั่นเองเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดห้าข้อ
เสร็จแล้วค่ะ
อย่าลืมนำส่งนะคะในวันนี้ค่ะอ่ะข้อหนึ่งไม่ทันนี่คือโจทย์ใช่ไหมคะ เป็นลมแป๊บนะคะ ถ้าข้อหนึ่งไม่ทันนี่คือโจทย์นะคะ อ่ะต่อไปข้อสองรถด่วนพิเศษห้าสิบเอ็ดค่ะ ย้อนให้นะย้อนให้ และก็ข้อที่หนึ่งนะคะเป็นรถด่วนพิเศษหมายเลขเก้านะคะคำตอบ Wonder Go วันนี้ไม่ทันแล้วค่ะ ลูก สี่สิบสาม แล้วนะคะ ต้องขออภัยนะอ่ะพรุ่งนี้เรายังมีแบบฝึกหัดในแบบฝึกหัดสองข้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมีเวลานะคะ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ค่อยมาเล่น Wonder Go กันเนาะโอเคนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ในชั่วโมงนี้ อย่าลืมส่งงานคุณครูนะคะ แล้วก็ใบงานทำให้เรียบร้อยนะคะอ่ะโอเค ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
ผมส่งไปแล้วครับครูพิมพ์
ค่ะ
ขอบคุณครับคุณ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู